สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาพูดคุยในระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งของท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งในการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยขณะนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของการหาเสียงของผู้สมัครนายกและสมาชิกนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของทำไมแค่จัดงานวันเกิดเนี่ยจึงถือว่ากระทำผิดต่อการหาเสียงเลือกตั้ง จัดงานวันเกิดอย่างไรที่เรียกว่าผิดกฎหมายเลือกตั้ง ลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ ข้อห้ามประการหนึ่งนะครับของกฎหมายเลือกตั้งเกี่ยวกับการหาเสียงก็คือ ห้ามเลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใด เพื่อจูงใจให้ลงคะแนน หรือไม่ลงคะแนนแก่ผู้สมัครนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง ผู้สมัครได้จัดงานวันเกิด และก็มีการเชิญชาวบ้านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมาร่วมงาน และมีการเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน มีการแนะนำตัวผู้สมัครในงานดังกล่าว เช่นนี้เนี่ยการกระทำของผู้สมัครก็ถือว่าเป็นความผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดงานวันเกิดแค่ในครอบครัวของเราตามปกติ ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับ แต่ถ้าเราจัดงานวันเกิด มีการเชิญชาวบ้าน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาร่วมงาน เลี้ยงอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน อย่างนี้ผิดกฎหมายเลือกตั้งแน่นอนนะครับ สำหรับอัตราโทษของการกระทำความผิดนี้เนี่ยต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนด ยี่สิบ ปีนะครับ